หลังจากที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับหลักการนับเบื้องต้นแล้ว เราก็จะเอาหลักการนับ ที่เราได้ศึกษามานะครับ ต่อยอด มา หาคุณสมบัติเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่ นะครับ เราจะเริ่มจากการเรียงสับเปลี่ยนของสิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมดก่อนนะครับ เรามาดูบทนิยามของคำว่าการเรียงสับเปลี่ยนนะครับ การเรียงสับเปลี่ยน หรือคำว่า permutation ในภาษาอังกฤษคืออะไร ก็คือการนำสมาชิกทั้งหมด หรือบางส่วนมาจัดเรียงโดยถือว่าลำดับมีความสำคัญ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ผมมี คนอยู่ สี่ คนนะครับ A B C และ D นะครับ ผมอาจที่จะนำมาจัดเรียง จัดเรียงทั้งหมด นะครับ วิธีการหนึ่งเราก็อาจจะให้ B อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ ต่อด้วย D นะครับ ต่อด้วย A แล้วก็ต่อด้วย C ซึ่งอันนี้เป็นการ จัดเรียง ของสมาชิกทั้งหมดนะครับ หรือบางทีเราอาจจะจัดเรียงแค่บางส่วน ก็ได้นะครับ เช่นสมมุติว่าเราเลือกมาแค่ A C กับ D แล้วเราอาจอาจจะจัดเรียงในลักษณะนี้ นะครับ ก็ได้ไม่ไม่ผิดกติกาอย่างไรนะครับ ทบทวนว่าการเรียงสับเปลี่ยนก็คือการนำสมาชิกทั้งหมด หรือบางส่วนมาจัดเรียงโดยถือว่าลำดับมีความสำคัญ ซึ่งในบทนี้เราจะใช้หลักการนับเบื้องต้นที่ผ่านมาเพื่อที่จะหาว่าจำนวนการเรียงสับเปลี่ยน ของสมาชิก บางส่วนหรือ ทั้งหมดนะนะครับ โดยที่ สิ่งของที่เรานำมาจัดเรียง อาจจะแตกต่างกันทั้งหมดเลยก็ได้ หรือบางส่วนอาจจะเหมือนกันก็ได้นะครับเราก็จะ รู้กันว่าการเรียงสับเปลี่ยนจะ มีจำนวนวิธีเท่ากับเท่าไหร่ภายใต้เงื่อนไขต่างๆ ผมขอ กล่าวเกี่ยวกับ การเรียงสับเปลี่ยนเชื่อมโยงกับ วิชาปริญญาตรี ที่นักศึกษาบางคนอาจจะเคยเรียนแล้วนะครับ แต่ว่า น้องๆระดับ มัธยมก็อาจจะข้ามไปคลิปหน้าได้เลยนะครับ แต่ว่า บางคนที่อาจจะสนใจ ก็ฟังต่อได้นะครับ นักศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขาคณิตศาสตร์ บางคนอาจจะเคยศึกษาวิชาที่เรียกว่า Abstract Algebra แล้ว หรือพีชคณิตนามธรรมนะครับ ในวิชา Abstract Algebra ก็มีคำว่า Permutation เช่นเดียวกัน แต่คำว่า permutation ของเขาไม่ได้หมายถึงการจัดเรียงนะครับ ถ้าเรียนมาแล้วบางคนอาจจะจำได้ว่าความหมายของมันก็คือเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งทั่วถึง แล้ว permutation สองตัวนี้มันเหมือนกันอย่างไรในวิชา Combinatorics กับ Abstract Algebra ที่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าเราจัดเรียงสมาชิกทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะมองมันเป็นสิ่งเดียวกันได้ เราคงจะจำกันได้ได้ว่าในวิชา Abstract Algebra วิธีการเขียนเกี่ยวกับ permutation รูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเอาสมาชิกทั้งหมดนะครับ มักจะให้เป็นจำนวนนับนะครับ เริ่มตั้งแต่หนึ่ง สอง นะครับ ถึงจำนวนที่เราต้องการ สมมติว่าเป็นสี่นะครับ และข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมด เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับ มันอาจจะไปเป็นสามอยู่ตรงนี้ หนึ่งอยู่ อยู่ตรงนี้ สี่อยู่ตรงนี้ สองอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ทำไมเราถึงบอกว่าการเขียนในรูปนี้สามารถมองอยู่เป็นรูปฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งทั่วถึงได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับเราให้ฟังก์ชันส่งหนึ่งไปที่สามนะครับ f หนึ่งเท่ากับสาม ถัดไป f สอง เท่ากับหนึ่งนะครับ f สาม เท่ากับสี่ แล้วก็ตัวสุดท้าย f สี่ เท่ากับสอง ซึ่ง ในการที่จะเขียนให้มันเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งทั่วทั่วถึงได้ สมาชิกตัวนี้นะครับ สมาชิกที่ได้ข้างล่างนี้จะต้องเป็นสมาชิกจากตัวข้างบนทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราก็มองข้างล่างเหมือนกับการจัดเรียงใหม่ของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ หรือใครอาจจะตีความอีกแบบในลักษณะการจัดเรียงก็ได้ ก็คือว่าเราส่งนะครับ เราให้สมาชิกตัวตัวที่หนึ่งไปอยู่ลำดับที่สองนะครับ สมาชิกตัวที่สองไปอยู่ลำดับที่สี่ สมาชิกตัวที่สามไปอยู่ลำดับที่หนึ่ง สมาชิกตัวที่สี่อยู่ลำดับที่สาม การตีความที่พูดในลักษณะสองลักษณะที่ผ่านมานะครับ มันอาจจะได้ลำดับที่การจัดเรียงที่แตกต่างกัน แต่ว่ามันก็จะมีลักษณะของการจัดเรียงนะครับ ดังนั้นสามารถเราสามารถเห็นว่า permutation ทั้งสองวิชานี้มันเชื่อมโยงกันได้นะครับ ในลักษณะที่ permutation ของ combinatorics ก็คือการนำสมาชิกทั้งหมดมาจัดเรียงนะครับ แล้วก็มีเกร็ดอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าผมเข้าเข้าใจว่าศัพท์คำว่า permutation อันนี้ไม่ confirm นะครับ มันเริ่มมามาจากการใช้เกี่ยวกับฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งทั่วถึงนะครับ แล้วก็ใช้กับการนำสมาชิกทั้งหมดมาจัดเรียงก่อน เพราะว่าตามรากศัพท์นะครับ mutation นะครับ เราก็อาจจะเคยได้ได้ยินว่าการกลายพันธุ์ เพราะว่าคำว่า mute นะครับ mute ตัวนี้รากศัพท์มันก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ per prefix ตัวนี้มักจะหมายหมายถึงว่าทั่วทั่วถึงนะครับ อันนี้ก็ permutation ตามรากศัพท์ก็น่าจะแปลประมาณว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างทั่วถึงนะครับ ก็คือการสมาชิกทุกตัวมันมีการที่หาลำดับใหม่นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงของมันไปนะครับ ก็จบสำหรับการแนะนำเรื่องการเรียงสับเปลี่ยน แต่ว่าจำนวนที่ได้นะครับจำนวนการเรียงสับเปลี่ยนในเงื่อนไขต่างๆ จะได้ออกมาเป็นอะไรบ้าง เราจะศึกษาในคลิปต่อไปครับ